คุณพ่อครับเชิญครับ
มีอะไรลูก
ตั้งแต่คุณพ่อพากระแตมาเนี่ยรู้สึกว่ากระแตเขาไม่มีความสุขเลยครับคุณพ่อ
อืม
เอ้าแล้วหนูรู้ยังไงคะสืบสถุนลูกแม่
สกุล
ฮะ
คนบ้าเลยชื่อสุสถุน
ลูกเราชื่ออะไรกันแน่พี่
สืบสกุลชาย
รูปร่างหนูไม่น่าสืบสกุลชายเลยนะลูกนะ
น่าจะสืบอะไรแม่
สืบสถุนมากกว่า แม่พูดเล่นลูกแม่ขอโทษ
ก็พ่อหน้าตาอย่างนี้ลูกจะไม่สถุนได้ยังไงล่ะครับ คุณพ่อครับ
ว่าไงลูก
ช่วยไปดูแลกระแตหน่อยได้ไหมครับ
เป็นไร
เป็นไร
ไม่สบายหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบ
ก็ไปสิ
ไปพาแม่ไปลูก
เชิญครับ ประตูอยู่นี่ครับ พ่อครับเล่นละครเวทีไปหรือเปล่า
โต
ก็ไม่รู้ว่าทำไมมันทำประตูเล็กแค่นี้อ่ะ
เชิญนะนี่นะครับเป็นประตูห้องนอนส่วนตัว
ประตู ร่วมด้วยช่วยกันพี่อ่ะปิดมา
ปิดครับ
ลูก
ครับ
ปิดดิ
ปิด
พ่ออะไรอ่ะ
ลูกบิด
โอ้โห
เล่นอะไรเธอนี่จริงเลย
พ่อบิดก็ไม่ได้
ไม่ใช่พ่อบิดดิกระแต
พ่อครับดูด้วย
โอ้
สวัสดีค่ะ
กระแตหวัดดีจ้ะลูกหวัดดีจ้ะลูก
ดีลูก เป็นไรอ่ะ
เป็นไรจ้ะลูกดูหน้าตาไม่ค่อยดีเลยลูก
เออ
เป็นไรจ๊ะ
ไม่ค่อยสบายอะค่ะ
เอ้า
หรอ
ไม่บายก็ไปหาหมอสิลูก
เออไม่ได้เป็นอะไรมากอะค่ะ
ไม่สบายใจหรือเปล่า
ไม่สบายใจหรือเปล่าลูก
คุณพ่อครับพากระแตไปเปิดหูเปิดตาไปทานอาหารที่ภัตตาคารเล่งหงดีไหมครับ สุขุมวิทซอย62
อร่อยเหรอลูก
งั้นเหรอครับ แต่ถ้าว่าพูดถึงเรื่องก๋วยเตี๋ยวเนี่ยแถวจังหวัดนนท์น่ะ แถวสนามบินน้ำอะพ่อร้านนี้อร่อยมากเลยครับ
เป็นไงอ่ะ
เขามีสโลแกนน่ะชิมก่อนไม่ต้องปรุงเพราะมันเปลืองอะ
เหรอ
อร่อยที่สุดในโลกแล้วพ่อ
เหรอ
ครับ
ชื่อร้านอะไรลูก
ครัวพ่อวิเชียรนะครับ
นี่อย่าพูดเล่นเลยเป็นห่วงกระแตเขาเนี่ย
กระแต
ค่ะ
ถ้าหนูไม่สบายอกสบายใจเนี่ยไปเที่ยวไหมลูก
พาไปเที่ยวดีกว่า
ดีเลยความคิดดีมากเลยพ่อ
เที่ยวไหนดีครับแม่
ไปเที่ยวนั่นดีกว่าไปดูหลินปิงหมีแพนด้าลูกน่ารักมากเลยหมีแพนด้า
อุ้ย ทำไมต้องไปไกลด้วยไปดูหมีแพนด้าดูพ่อเราก็ได้
เอาเถอะ เอาทำไมล่ะลูก
แปลกกันหมีแพนด้าเนี่ยเลี้ยงผาชัดๆพ่อเราทำหน้าน่ารักน่ารักทำตัว
ตรงไหนมีแพนด้า จะทำที่
ทำแบบไหนลูก
เดี๋ยวผมจะร้องพ่อทำมือนี้
หลินปิง
หลินปิงหลินปิง
เช้าเช้าจะเจอแจ๊ดแจ๊ดแดดแจ๊ดแจ๊ดแจ๊ดแดดแดดจะอะไร
เอาง่อยง่อยง่อยเอา
ลูกอะไรเนี่ย เอาอย่างนี้ดีกว่าลูกกระแต เพราะว่าไปทำบุญกับพ่อไหม นะ
ไปลูก
ค่ะ
ไปทำบุญกันดีกว่านุลูกนะ
ไปไหว้พระสัก7 วัดนะพ่อนะ
9 วัดเลยลูก ไปกับพ่อไหม
ไปไหมลูก
ผมไปไม่ได้หรอกครับคุณพ่อเพราะว่าพรุ่งนี้ผมต้องไปรับราชการ
ยศอะไร
ไม่ใช่รับราชการจากปากซอยไปส่งท้ายซอยอะครับพ่อ ผมขับวินครับผม
วินมอเตอร์ไซค์
ขับอยู่คูบอน
ดูแลบ้านนะลูกนะ
ครับผม
ไปลูกกระแตไป
โชคดีนะฮะ
ดูแลบ้านดีๆลูก
ครับ
ไปลูกไป
ตามสบายนะกระแตนะทำใจให้สบายๆอย่าไปคิดมากเลย ปิดประตูให้ครับคุณพ่อ เฮ้ย แอปมานานแล้วกูพ่อแม่ไปแล้ว พวกเราออกมาแล้ว หายหน้าหายตาไปคิดถึงตัวเอง
ได้ แหมนานจังเลยรอตั้งนานแล้วนะเนี่ย
พ่อกับแม่ไม่อยู่บ้านแล้วล่ะ
เกือบมาไม่ทันแน่
เฮ้ยเมื่อคืนไปไหนมาเนี่ย
เมื่อคืนไปนอนกับตำรวจ
เฮ้ยมีความสุขไหม
สุขบ้าแล้วฉันนอนในคุกตำรวจนอนข้างนอก
แล้วหล่อนล่ะ
อุ้ยเมื่อคืนไม่อยากคุยฝรั่งคนหนึ่งหล่อมากพาไปนอนดุสิต
โรงแรมดุสิต
สวนสัตว์ดุสิต
ไม่น่าล่ะรูปร่างเหมือนงูเหลือมเชียว พร้อมอย่างนี้วันนี้
เซ็กซี่ พร้อมแล้ว
นี่คืนนี้จะพาไปนู่นเลย
ที่ไหนดี
ผับไฮโซมาก
อุ้ยไฮโซผู้ชายเยอะป่ะ
อุ้ยตายแล้วเธอไม่ไปต่อผมสักทีล่ะผมสั้นอย่างนี้ไปยังไงล่ะ
มึงเอาเส้นไหนมาต่อเนี่ยฮะ เวน
ที่ร้านสมัยนี้ก็ทำได้หมดแล้ว
นี่หล่อนไม่ต่อหรอกทรงผมทรงหล่อนเนี่ยกำลัง in trend เลยอะ
เฮ้ยเทรนอะไรอ่ะ
เทรนที่เบต
นี่คนนะไม่ใช่พระทิเบต
ล้อเล่นฉันเตรียมมาให้เธอแล้วล่ะ
มีป่ะ
นี่
ตายขนหน้าอกเหรอ
วิกหล่อนไง ใส่ซะจะได้สวย
อุ้ยตายบ๊อบเทด้วย
ใส่เลยใส่เลย
ใส่เลยลูก
เดี๋ยวจะได้สะบัดบ๊อบ
ว้าว ว้าวว้าว นี่
ดูเป็นไงอ่ะ
ว้าย ใส่แล้วเหมือนมาก
เหมือนกระเทยเหรอ
โจรปล้นรถทัวร์
แล้วมึงเอามาให้กูทำไมเนี่ย
แต่สวยเซ็กซี่
ปากคอรอเราอย่าไปว่าเพื่อนเรา
ดูดีไหม
นี่ดูดีน่ารักมากเลยเอางี้ก่อนจะไปที่ไฮโซคืนนี้นะต้องเปลี่ยนชื่อเป็นลูกครึ่งกันให้หมดเลย
ผู้ชายจะได้จำไม่ได้ หล่อนชื่ออะไรดีอ่ะ
จูดี้
น่ารักแล้วหล่อนล่ะ
ชื่อดิกกี้
ไหนลองหอนสิ
เบ้
ชื่ออะไรน่าเกลียดจัง
นี่ไม่ใช่หมานะเธอ ว่าแต่เธอเนี่ยจะชื่ออะไรล่ะ
ฉันต้องออกลูกครึ่งหน่อย
ดีมาก
เรียกฉันว่านาธาน อะ
จะเปลี่ยนดีกว่า
ไม่ดีเหรอ
มันไม่ใช่ลูกครึ่งมาสิ
งั้นเอาออกเทรนเกาหลีดีกว่า
ดีมากชื่ออะไร
เจ๊เชง
เจ๊เชง ทุย
ตายแล้วสกปรกน้ำอะไรอ่ะ
น้ำมหาบำบัดไง
ของเจ๊เชง